สวัสดีครับพี่น้องพอเฮารอเล่นกินข้าวผม มาตรฐาน อ้าวครับผมมื้อนี้ก็จะจัดบั้งไฟดอกกระป๋องปลานะครับพี่น้องนี่ หลังจาก เอฟ ซี ขอกันมานะครับแล้วก็มี เอฟ ซี เพิ่นสนใจนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ชมนะครับมื้อนี้จานโอมก็มาเล่นน้ำกับผมนี่
สวัสดีครับผม มาทานคือเก่าครับ
เป็นไง เป็นไงครับมายามรอเล่นกิน
โอ้คัก
ดมควัน
ดมได้อาบน้ำไหมได้อาบน้ำมัน <laughs> เมียหายแล้ว
นี่ครับมื้อนี้ พี่เทพจะเฮ็ดไปเฮ็ดนะครับ
แสงสีเสียงระบบ surround ผู้สนับสนุนโดยสามแม่ครัว
เฮ้ย นี่ครับพี่น้องนะครับตัวนี้จะเป็นดอกบั้งไฟตั้งแต่ปีไก่นะครับล่อเล่นกินจะเทศให้เบิ่งนะครับว่า
นั่นคือเก่าวะ
คือเกาพ่อนชักบอนะครับเพราะว่านี่ดอกดอกตัวนี้จะเป็นดอกละเอียดนะครับผสมสุกนะครับนี่จานโอมมันก็มาอยู่นำ ตัวนี้จะผสมสุกสูตรหนึ่ง สอง สามนะครับแต่ว่าขัวขี้เหล็กนะครับ การขัวก็ขัวให้มันแห้งๆนะครับพี่น้องห่อนๆจนมันบ่มีควันบุ่นละครับ เฮาก็จังว่างลงมาแล้วก็เทขี้เกียจใส่แล้วก็มาดใส่แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะครับให้มันละลายเข้ากัน แล้วก็เอาไปตากไว้ให้มันเย็นแล้วก็เก็บนะครับใส่ถังตัวนี้เป็นดอกปีกายนะครับเดี๋ยวมื้อนี้จะรีวิวปลากระป๋องให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่นสั่งมานะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับเฮาจะเอาไปจุดออกพรรษานะครับเอามื้อนี้ได้จานโอมนะครับเป็นแขกรับเชิญนะครับโอ้ยดีใจหลายมาเล่นน้ำกันนะครับ เฮิงๆมาลบเมื่อว่าสิได้อาบน้ำไหมวะจาน
แม่นครับ
<laughs> นี่ครับ
บ่มือเด้ <laughs> อยู่หัว
อุปกรณ์ของเฮานะครับจะมีนี่นะครับเป็นเป็นดินครับนะครับหรือว่าเป็นดอกของบั้งไฟที่เชื่อมเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมี กระป๋องนะครับกระป๋องเหลือใส่นะครับเป็นกระป๋องหยังก็ได้นะครับเป็นกระป๋องสีสเปรย์กระป๋องกาแฟแต่ต้องเอาแบบหนานะครับหนาจะดีนะครับ
แต่มันแข็งยังหน่อย
แล้วก็จะมีดินนะครับเป็นดินชนิดพิเศษนะครับ สั่งจากลาซาด้านะครับ <laughs> ดินตัวนี้เฮาขุดเอาอยู่สานะครับพี่น้องมันจะเป็นดินคล้ายๆเป็นดินท่ามดินดำนะครับ
ดินโพน
ดินโพนเฮ้ยดินยังออก
ดินโพน
เหนียวดีนะครับพี่น้องตัวนี้เหนียวเวลาเฮาตีดินสังเกตนะครับดินที่มันดีนะครับพี่น้อง เฮาตีเฮาค้อนตีนะครับ ตีปุ๊บมันจะมั่นเลยนะครับมันจะติดกันเป็นเนื้อเดียวกันล่ะเป็นสีมันมันนะครับแนมเบิ่งผิวมันจะเป็นมันๆเรียบๆนั่นคือดินดีนะครับ อ่ะโอเคนะครับมื้อนี้กับบ่เว้าหลายยายห่างครับพี่น้องเข้าสู่ครับกรรมวิธีในการเฮ็ดนะครับ หลังจากเราเตรียมกระป๋องเรียบร้อยนะครับนี่ครับ เป็นกระป๋องนะครับนี่ ป๋องสีแดงนะครับ อันดับแรกนะครับ เอาดินใส่เข้าไปครับผม ใส่ที่ละดินนะโอ้ย นี่ครับ ใส่ประมาณตีแล้วให้มันได้จักเส้นหนึ่งนะครับ หรือสองเส้นก็บ่ผิดนะครับ หนาบ่ผิดนะครับ แต่ว่าคัน คันมันหนาหลายพี่น้องมันมันจะได้ใส่ดอกหน่อยนะครับ มันจะได้เบิ่งบ่ดนนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะ
ที่ พื้นที่ดอกก็สีน้อย
นี่ครับ บ่ได้ตียากครับผม นี่ครับ หัวที่เฮ็ดลายอันนี้ มันเสียงดังมันเดือกแล้วเอาสามอันพอ
ผู้ละป้องเลย
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อืม
นี่ครับ ดินใส่แล้ว ไฮวิธีไฮครับผมเต็มเธอพี่ นี่ครับจัดเต็มพี่น้องเต็มบั้งเลยนะครับ นี่
โจม
นี่ครับ เต็มแล้วก็ต่อครับผม ตัวนี้เป็นดินครับผมสีเหลื่อมๆมันๆดินดิน
เย็น
นี่ครับ ละ นี่ครับเต็ม ใส่เวลาในการเฮ็ดครับแป๊บเดียวนะครับ นี่ครับสวดบูลูพี่น้องนี่อ้าว บเกี่ยวครับเนี่ยอู้ตีจนกับป้องแตกกับป้องเก่าครับพี่น้องเอาทีมเอาทีม โอ้พี่เตียมมาแห้งเลย
ที่เขา
กระป๋องกระป๋องมันอาจมีการเสียหายคือว่ามัน <coughs> มันดนครับพี่น้องสนิมกินนะครับนี่สนิมกินก็ใส่บ่ได้นะครับ ตะปานนั้นยังมันแน่นครับใส่ตีบ่อยากออกเลยโอ้ยดอกมุนนะบาด นี่ครับ เกิดความเสียหายนะครับเจ้าคือบ่เลือกเบิ่งดีๆพี่ก่อนเดี๋ยวมาเฮ็ด
ว่าหันว่าในสอบก็จกมาโหลดแล้ว
โอ้ยตามีไว้ทำไม มันไปหาใหญ่ตา นี่ครับพี่น้องเอาเว้าหยอกเจ้ากันหัวนัวมันมาครับ ไม่ได้อาจารย์ผู้สังเกตการณ์เน่านี่ครับ
สี่เด้นะ สี่ครับสี่
ฮะ
คนสี่หรือกระป๋องสี่
เซ่กระป๋องเซ่
เอาละครับช่วงนี้ก็จะใกล้ฤดูออกพรรษาแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนสนใจบั้งไฟตะไลนะครับบั้งไฟหางใจเงาบั้งไฟดอกนะครับสั่งไว้ล่วงหน้าเด้อครับผมนะครับเพราะว่าเลาะเล่นกินเฮ็ดตามออเดอร์นะครับ หลังจากนั้น เอฟ ซี ก็มาเอานะครับ
สั่งก่อนได้ก่อนเลย
แม่นว่าจังไดก็ทักมาคุยกันในเพจนะครับพี่น้อง <coughs> คุยกันก่อนก็ได้ถาม สารทุกข์สุขดิบนะครับเกี่ยวกับบั้งไฟก็ได้นะครับบ่มีปัญหาครับผมเลาะเล่นกินตอบให้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับบ่มีกักนะครับ สงสัยหม่องใดบ่เข้าใจหม่องใดก็ถามได้นะครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเอาใส่อีกจักหน่อยพี่ตัวนี้คือเลิกแท้ อย่าตีแห้งนะครับแต่ตีแห้งหลายถ้าเฮาบ่เบิ่งจังหวะกดมันสิแบบจังซี่นะครับแต่ว่าถ้าเลาะเล่นกินตีนี่จะลงเสมอกันนะครับ ตัวนี้ให้เทพเพิ่นโซ่ฝีมือนะครับ กรรมการเฮาพร้อมตัดสิน <laughs> นี่ครับหลังจากเขาตีเต็มนะครับ ดินครับผม <coughs> ดินเขาจะใส่นะครับ ใส่เข้าไปเลยเทียบเต็ม เตรียมสว่านโอมนะ หามิลหลอดบ่วะ ปกติเราเล่นกินจะแท่งหกมิลนะครับหู หกหลนเนาะ
หามินแหลมเลย
นี่ครับหามิลมันจะหน่อยโพด เห็นแล้วก็จะจุดให้เบิ่งโหลดครับ บ่มีปัญหา เดี๋ยวเดี๋ยวครับ บ้านเฮาการจุดบั้งไฟดอกกระป๋องนะครับ จากเทพหนองหอยนะครับ สร้างสรรค์ ให้ขึ้นสูงๆดอกพุ่มๆดอกใสๆที่
เฮ็ดหยังเว้ยเทพ
จูดละบาด
เบิ่งงามเด้อครับ
จะจอบอิหยัง
โชคดีโชคหมานขอให้เทพหนองหอยโจ้งโชคดีสามสองหนึ่ง ดอกจะเป็นยังไงครับหนึ่งปีนะครับเกือบหนึ่งปี ล่มครับล่มครับล่มผิวดอกนี้ก็ปุ่นปุ่น นี่ครับดอกโอ้ดอกใหญ่ดีตัว นี่เป็นการตอกที่ รวดเร็วนะครับข้าวเดียวนะครับคุ้มมากนะครับทำมันก็งามพี่น้องนะ ผมครับเป็นไงครับผมสวมปลายแบบนี้ผมเลยผม พูด ตามเลยครับ ลาดังดังลาดัง
ไปเอาไหม วันนี้ตัวสองบางเลยแม่เสีย
ฮะ
คือสีงาม
มันกวนบ่
ฝั่งที่สอง
อู้จนแดง
โอ้กระเดียงแล้วเนาะ
<laughs> เอามือจับมึงแม่เสีย
ครับสูงครับสูงแต่ว่ามันอยากล่มแห้งแน่เด้อครับผม ล่มแห้งไปเลยอ่ะดอก
อยู่
โอ้ว่ามันใหญ่โพดเลยพี่ ฮะ
หกบินเลย
แป้งซีนี่แป้งนี่ แต่ว่ามันก็เสียแห้งร่วงไป
อืม
จำปังนั่นเหรอวะจากกระป๋องเลยบอกโอ้ตัวนี้ตัวนี้แห้งครับกินแห้ง ร่วมเนี่ย เกิดดอกครับพี่น้องเลย บัตโต้ บ้านบ้าน เอามาครับ ที่ไหนเลย ตัวต้นนี้ครับแต่มันโล่งตัวพุ่นไอ้บางคุณบาง อาจจะช่วง
คนเอาอีกปะ
โล่งแห้งครับผมเขาโล่งบอกเลยครับมาเข้านะครับ มาเข้าเขาโล่งบอก
โอ้ยแดงดีเนาะ
นี่ที่แบบตัวตรวจว่าแต่ว่าดอกบ่มีผลเนาะ
บ่
ดอกยังใสอยู่ ดอกที่ว่าใสครับเอ้า เดี๋ยวจะยับเป็นช่วงไก่กัน <laughs> น่ะ นี่ครับใกล้ๆนี่มันเห็นดอกแบบอุ้มๆล่มแห้งเนาะพี่เดมเนาะ คันบ่ล่มนี่พุ่มนี่ครับนี่ครับเอาเดี๋ยวให้ เอฟ ซี สัมผัสดอกใกล้ๆครับผม โอ้ยเป็นไงครับเป็นไงพวก พวกเบื้องการประตูครับ เบื้องการประตูครับผม โอ้ยพวกพวกครับเบื้องดอกก็มันตกครับพี่น้องความงามเขาเอิ้นสะแบงบินครับนี่ผีเสื้อครับผม ดอกมันจะบินนะครับนี่เห็นบ่ครับมันบินครับ มันแพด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 เลยนี่ครับนี่ นี่สะแบงบินครับผมนี่ นั่น มาตรฐานของการเดินทาง คิว
สุดๆเลย
คิวขนาดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เอานะครับสำหรับมื้อนี้ก็ดมควนนะครับฝาก เอฟ ซี เด้อครับผม กิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับพอผ่อนคลายนะครับ อาจจะมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับ อาจจะมีคำเว้าบางคำอาจบ่สุภาพหรือว่า ผิดพลาดประการใดเลาะเล่นกินก็กราบขออภัยครูบาอาจารย์หรือว่า เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะครับ สิ่งใดที่บ่เหมาะสมนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ ฝากไว้นะครับ เป็นบั้งไฟดอกนะครับสามบั้งนะครับ จุดเด่นกันม่วนๆนะครับบ้านเฮาหัวลมออกนะครับ บรรยากาศกำลังดีเด้อครับ ผมเขากำลังตอกนะครับ เอาพอกันไล่นาครับผมเลาะเล่นกินขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสืบสานประเพณีอีสานบ้านเฮาไว้ครับผม ในการละเล่นบั้งไฟนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ มาตรฐาน
บ่เห็นนั่นนะ